สวัสดีครับ วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ ผมจะมา ทำคลิป ขอบตัดให้พี่เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะเป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญพยัคฆ์บูรพานะแต่นี้ผมจะถ่ายให้ที่ผมชอบก่อนนะครับนี่ครับนี่คือ หน้าทองคำนะครับอันนี้หน้าทองคำหลังนาคอันนี้หน้าทองคำหลังนาคอย่างนี้หลังนาคอันนี้ จำนวนการจัดสร้างแค่ เก้าเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญที่สดใสแล้วก็ตรงเดียวกับวันเกิดหลวงปู่ด้วยนะครับวันที่เจ็ด อันนี้ก็จะเป็น นวะหน้าทองคำ จำนวนการจัดสร้างก็ ไม่เท่าไหร่ครับผมถือว่าน้อยนะ แค่ห้าสิบหกเหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็นี้ก็ หน้าทองคำ ที่ได้มาใหม่ เบอร์สามสิบ ถือว่ายังสวยอยู่ อันนี้เบอร์ที่ผมได้มาเบอร์สิบเอ็ด ครับผม ผมจะไปให้ดูเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับเป็นเหรียญนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ท่านใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมใน YouTube ได้นะครับผม พิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงปู่ทิมได้เลยนะครับผมก็จะทำ คลิปหลวงปู่ไว้เยอะ ของทีมงานชนะศึกไว้หลายๆรุ่นนะครับผมพี่ๆท่านใดอยากดูอยากชม ผมทำเจริญพรไว้หลายๆรุ่นแล้วก็เหรียญต่างๆนานาหลายๆรุ่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ วันนี้ก็ว่างๆก็เลยไลฟ์คลิปใส่หลวงพ่อแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยเข้ามาหลวงปู่บุญมาสักหน่อย เผื่อพี่ๆเพื่อนๆ จะลืมกันนี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำ รองท็อปจากหลังนาค หลังนาค หลังนาคจำนวนการจัดสร้าง สามเค อ่ะตีกัน สามเค ก็มีแค่เก้าเหรียญ เหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเหรียญทองคำเก้าเหรียญ จำนวนจัดสร้างถือว่าน้อยนะครับยี่สิบเก้าเหรียญเหรียญนี้ถือว่าน้อย นี่ครับก็จะเป็นหน้าทองคำนะครับนี่เบอร์เจ็ดก็จะเป็นตรงเดียวกับวันเกิดหลวงปู่ หลวงปู่เกิดวันที่เจ็ดนะครับผมเกิดวันที่เจ็ดก็นี่ครับ ผมก็มาไลฟ์ให้หน่อยนะครับผมว่าอยากจะเผยแผ่บารมีครับนี่ครับนี่ขอบตัดนะครับผมพี่ๆท่านใดตอนนี้เก๊มีนะครับเก๊มี ถือว่าเก๊ยังไม่ ไม่เนียนนะที่ผมดูสังเกตนะครับเนี่ย ขอบตัดก็ไม่ใช่แล้วนี่ขอบตัดที่แท้ครับผมนี่ครับนี่ครับ หน้าตาหลวงพ่อหลวงปู่ก็ ไม่คมที่ผมดูนะ ผมก็ เผยแผ่บารมีพ่อกวย ปู่มาหลวงปู่ทิม ก็เกจิต่างๆครับผมที่ผม นับถือแล้วก็ หลวงปู่บุญมานะครับผมถือว่าตอนนี้ถือว่าก็ใกล้งานบุญละใกล้งานบุญละวันที่ สิบเอ็ดตุลานี้ครับพี่ๆท่านใดถ้าว่างก็ขอเชิญที่วัดนะครับ ขอเชิญที่วัดได้เลยผมก็มาสะพานบุญให้อีกนิดนึง ปีนี้ทีมงานชั้นหนึ่งถือว่าเป็นทีมที่ จัดกฐินปีนี้นะครับนี่ครับผมจะให้ดูหน้านะครับนี่หน้าทองคำ ถือว่าหาน้อยนะถือว่าจัดได้น้อยนะครับนี่ครับนี่คือหน้าหลวงปู่ พี่ๆท่านใดมองอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ วันนี้ว่างก็เลยเอาพยัคฆ์มาหน่อย นี่ครับโค้ด อึ๊บนี่ชัดแล้วนะครับชัดไหมโอเค นี่เสือครับผมถือว่าเป็นหน้าทองคำหมดนะครับ นี่เสือก็แกะ ที่เป็นรอยตรงนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะครับ เป็นรอยจานของหลวงปู่นะครับ ที่เอาหมึกมาแต้มไว้นะครับ ไม่ใช่ไม่เกิดจากอะไรนะครับ ผมไปให้หลวงปู่จานมา แล้วก็เติมหมึก เพื่อไว้ใช้ไว้ใช้ผมเอง มีเพื่อนๆมาขอเช่าผมหลายคนละผมแต่ผมไม่ได้ให้ อืม นี่ก็เป็นโค้ดศาลาครับผมเดี๋ยวผมได้ดูนะครับ อ่ะก็จะมีโค้ดถุงทอง นี่ครับ ข้างล่างก็จะเขียนคำว่า อึ๊บแป๊บหนึ่งดีฝ่าคือไกลอีกนิดนึงจะได้ชัดๆหน่อย โอเค นี่ครับ พยัคฆ์บูรพาครับผมถือว่าตอนปลุกเสกเห็นหลวงพ่อบอกว่า เสือมากันเยอะมากเลย ถือว่าเป็นรุ่นที่อีกรุ่นหนึ่งที่มากมาประสบการณ์นะครับผมถือว่าโดนกันเยอะนะครับ โดนกันเยอะ โดนกันมาเยอะ แล้วก็ บารมีหลวงปู่ก็ดีครับผมนี่ครับ พลิกด้านหลังมาก็จะเป็นนี่ครับ เสือครับผม นี่ครับ นี่ที่รอยตรงนี้คือจะเป็นรอยจานหลวงปู่นะครับเป็นรอยจานหลวงปู่หลวงปู่จานให้ผมมาผมไป กราบหลวงปู่ แล้วก็ได้มีโอกาสให้หลวงปู่จานหลวงปู่ก็จานไว้ให้ผมใหม่ครับ ผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ท่านขีดให้ผม นี่ครับ ที่ท่านใดอยากจะให้หลวงปู่รดน้ำมนต์อะไรนะครับ ก็เชิญได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญผมจะให้ดูนะครับ ผมจะเขียนนะครับ ที่ระลึก ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ผมนี่ครับ ถือว่าเป็นบล็อก นี่ครับ นี่ครับถือว่า หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เห็นก็จะตึงนะครับ ดูความตึง เสือจะแกะเป็นลายเสือได้มาครับนี่ครับ ที่มีท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ทางในกลุ่มได้นะครับ ถือว่ายังมีแบ่งปันได้เยอะนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อ ลมดำเอ้ยเนื้อมันปู แล้วก็ฝาบาท ฝาบาทหน้าเงิน ฝาบาทเฉยๆ แล้วก็ฝาบาทต่อกรรมการ แล้วก็ข้ามมาเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินก็จะเป็นเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อเงินก็จะมีเงินบริสุทธิ์ ก็จะมีลงยาสี ตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับ ตรงนี้แล้วก็ สีน้ำเงินกับสีแดงจำนวนการจัดสร้างก็ประมาณสักเก้าสิบเก้าองค์เอง แล้วก็หน้าทองคำยี่สิบเก้าองค์ หน้าทองคำ หนังหน้าก็จะเป็นเก้าองค์ ทองคำก็จะมีแค่เก้าองค์นะครับผมถือว่าน้อย ถือว่าจัดสร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้ถือว่ารุ่นน้อยครับผมนี่ผมได้ดูขอบตัด นี่ครับ พี่ๆท่านใดมองหาอยู่ก็เชิญครับเชิญได้ครับเชิญได้เชิญได้ในกลุ่มถือว่ายังมีแบ่งปันนะครับผม ผมก็มาประสบการณ์ให้ครับแล้วก็ แล้วก็มานี่ครับ นี่ครับ นี่คือขอบตัดที่แท้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดอยากได้รุ่นไหนก็ติดต่อทางในกลุ่มได้เลยนะครับถือว่าตอนนี้ในกลุ่มก็จะมีให้จำหน่ายเยอะนะครับผมนี่คือขอบตัดที่แท้นะครับ ถือว่าสร้างน้อย พี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่ก็ หานะครับผมนี่ครับ ถือว่าสวยนะครับผมก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ มาแชร์ ประสบการณ์ ของหลวงพ่อหลวงปู่แล้วก็ แชร์เหรียญนะครับผมว่าของแท้เป็นยังไงนะครับของแท้ขอบตัดขอบข้างการดู ยังไงนะครับผมวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณมากนะครับทางแอดมินหลายๆคนแล้วก็ พี่แพทพี่หนึ่งที่มีให้โอกาสผมเผยแผ่บารมีหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม ก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ ฝากกดติดตามใน YouTube ผมด้วยก็กดคำว่าติดตามแล้วก็กดตรงกระดิ่งตรงกระดิ่งปุ๊บก็กดทั้งหมด พี่ๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำไว้ให้พี่ๆท่านใดอยากดูเจริญพรบนคนสู้ชีวิต ที่ผมทำคลิปไปแล้วก็เข้าไปใน YouTube ผมได้เลยพิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงปู่ทิม มันจะขึ้นช่องมาเลยผมจะขึ้นเป็นช่องเลยสกู๊ปขึ้นมาแล้วปุ๊บแล้วพี่เพื่อนๆก็เข้าไปดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อย ผมก็จะอาจจะมีหลวง เหรียญทองแดงเจริญพรมาแจกพี่ๆเพื่อนๆถ้าท่านใดถ้าไปกดคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของผมนะแล้วก็กดติดตามด้วย ผมจะแจกเหรียญเจริญพร เนื้อมันปูหนึ่งเหรียญพี่ๆท่านใดไปกดแชร์แล้วก็กดติดตามผมผมจะให้กดทายเลข แล้วผมจะจับคูปองมา ผมจะให้พี่เพื่อนๆทายเลขมาปุ๊บแล้วผมจะเผยแผ่ให้แล้วก็จะให้จะส่งให้ฟรีพี่ๆท่านใดอยากได้เหรียญเจริญพรบนนะครับผมเป็นเหรียญนี้นะครับนี่ครับเป็นเหรียญนี้แบบนี้ผมจะให้ดู ถ้าผมจะให้ดูนะครับแบบนึงครับนี่ครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ครับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญแบบนี้ พี่ๆท่านใดอยากได้ฟรีก็ไปกดติดตามผมใน YouTube แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดระฆัง แล้วก็ไปทายเลขได้นะครับผมจะจับวันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จับมาแล้วทำ YouTube ลงไปให้ครับพี่ๆท่านใดอยากได้นี่ครับเหรียญเจริญพรบนนี่ครับพี่ๆท่านใดอยากได้ก็ไปกดติดตามผม วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็กราบขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่ให้ผมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองขอบคุณครับ